Descending Necrotizing Mediastinitis โรคนี้เกิดจากอาการที่มีเชื้อแบคทีเรียเข้าไปติดเชื้อ และแพร่กระจายอยู่ใน mediastinum ในกรณีที่ร้ายแรงมากก็อาจอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ แต่คุณภาวินีไปได้รับเชื้อแบคทีเรียมาจากไหนนั้น นั่นก็คือการที่เธอปล่อยปละละเลยอาการฟันผุของเธอนั่นเอง เมื่อฟันถูกกัดกร่อน ปริมาณ enamel ที่เคลือบอยู่ก็จะลดน้อยลงทำให้ถูกกัดกร่อนลงไปถึงรากฟัน จนเกิดเป็นรูขึ้น และในช่องปากของคนเราจะมีเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส หรืออะมีบาอยู่มากกว่า เจ็ดร้อย ชนิด ทำให้พวกเชื้อแบคทีเรียเหล่านั้นเข้าไปในร่างกายทางรูของฟันที่ผุอยู่ และกัดกร่อนจากรากของฟันทะลุไปถึงภายในร่างกาย แต่เมื่อเจ้าแบคทีเรียบุกรุกเข้ามา ก็จะถูกภูมิคุ้มกันของร่างกายกำจัดออกไปหมด จึงทำให้ไม่เกิดอาการอักเสบขึ้น แต่ว่าในกรณีของคุณภาวินีที่ทั้งทำงานอย่างหักโหมทั้งที่บ้านและที่ทำงาน จนทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายลดน้อยลงอย่างมาก เมื่อมีเชื้อแบคทีเรียเข้าไป ก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายไม่สามารถกำจัดเชื้อเหล่านี้ออกไปได้หมด ทำให้เชื้อแบคทีเรียเหล่านั้นเพิ่มขยายจำนวนและแพร่กระจายออกไปมากขึ้น และยังแผ่ขยายจนทะลุรากฟันไปจนถึงชั้นกล้ามเนื้อเข้าไปได้ นอกจากนี้เจ้าเชื้อร้ายเหล่านี้ยังแพร่กระจายไปยังอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างรวดเร็ว และต่อจากนี้ไปจะเป็นการเริ่มต้นของโรค Descending Necrotizing Mediastinitis ความเร็วอย่างไม่น่าเชื่อของการแพร่กระจายของเชื้อแบคทีเรียที่เข้ามาทางฟันผุ อาการคางบวม อาการเจ็บคอ และการหายใจได้ไม่เต็มที่นั้น เกิดจากการที่เชื้อแบคทีเรียทั้งหลายได้แพร่กระจายไปหมดแล้วนั่นเอง ส่งผลให้เกิดอาการอักเสบไปทั่วทั้งร่างกาย ถ้าหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันเวลา ก็คงจะไม่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อเหล่านั้นได้ ด้วยการเลือดเป็นพิษและการเสื่อมสภาพของอวัยวะส่วนต่างๆ จึงทำให้คุณภาวินีได้จากลูกๆไปอย่างที่ไม่มีวันหวนกลับ ปัจจุบันยังไม่มีสถิติที่แน่ชัดเกี่ยวกับโรค Descending Necrotizing Mediastinitis แต่มีการคาดประมาณว่ามีผู้ป่วยจำนวนหลายร้อยคนที่กำลังจะเป็นโรคนี้ ถ้าหากมีเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายผ่านทางรูของฟันผุก็มีความเป็นไปได้มากที่จะเกิดโรคร้ายอื่นๆตามมา แม้แต่ฟันผุแค่เพียงซี่เดียวก็อาจจะเป็นอันตรายจนถึงชีวิตได้ แล้วคุณล่ะ เคยอดทนกับอาการฟันผุโดยที่ไม่ไปรับการรักษาหรือไม่ เคยรู้สึกอ่อนเพลียเนื่องจากยุ่งจากการทำงานหรือไม่ และมีการแปรงฟันอย่างถูกวิธีและเหมาะสมหรือไม่ ถ้าหากปล่อยละเลยเอาไว้ คุณอาจเป็นผู้โชคร้ายคนต่อไปก็ได้